เนี่ยดูหลุมดิครับ ดูหลุมดิ หลุมขอบถนนนั่นแหละเนี่ยดูดิ นี่ถนน นี่หลุมอย่างลึก อย่างลึกครับเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากครับ ดูครับถนนนี่ แตกหมดเลยครับ โอ้โห เสียหายมากเลยครับดูดิ น้ำหนักมากครับรถน้ำหนักมากเลยครับดูดิ ดูดิครับถนนไม่เสมอกันเลยครับยุบไปโอ้โหเยอะเลยครับ เป็นนิ้ว ยาวไปเลยครับดูครับ ยาวไปเรื่อย แตกไปเรื่อยครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับดูดิโอ้โห ยาวเลยครับ นี่ครับ นี่ถนนสายดงขุยครับเพิ่งทำปีนี้ ทำเมื่อเดือน ตุลาถึงพฤศจิกายน2563เลยครับ เป็นร่องเลยครับนี่ครับ นี่ครับเริ่มเป็นหลุมแล้วครับนี่เริ่ม ยุบครับยุบต่างระดับนะครับสูงก็ต่ำไม่เท่ากันเลยครับเห็นไหมครับขนาดถนนใหม่นะครับ ยาวไปเลยครับ ไม่รู้รถคันไหน น้ำหนักมากจริงๆเลย เป็นสาย ของเทศบาล ตำบลดงขุย ถนนใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จครับ แล้ววันนี้ก็รู้สึก เริ่มจะ มีการจัดงานนะครับ รู้สึกจะเป็นงานงิ้วของ ตำบลหนองขุย ครับผม สวยดีฮะ มังกรนะ เริ่มจะมีการจัดงานงิ้วแล้วครับ เริ่มมีร้านค้ามาตั้ง ขายของกันที่ กลางถนนเลยนะครับ ฝั่งไอ้ด้านโรงเรียนไอ้ตรงขุย โรงเรียนไอ้ ประถมอะประถมถึงม.3 อะ นี่หางมาถึงนี่เนี่ยหางมังกร รู้สึกด้านหน้ามีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าคนที่มาเที่ยวในงานเนี้ย ไอ้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะจะเป็นยังไงไม่รู้เลย โอเค โอ้สวยสวยสวยไปหมุนได้ เริ่มมีการจัดงานแล้ว อย่างนี้จะเล่นวันไหนยังไม่รู้เลย ไปพรุ่งนี้ก็มาเลยแหละ หรือจะเป็นคืนนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคนที่ใช้ถนนนะ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์อ่ะ จะเกิดอันตรายหรือเปล่าเพราะถนนแย่จัง เป็นถนนใน เดี๋ยวเรามาดูถนนที่เขาทำใหม่นะครับ เพิ่งทำเสร็จ หรือจะเริ่มใช้เดือนนี้แล้วครับเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ เนี่ยมาดูกัน ว่าถนนเป็นยังไง กลวยเริ่มล้มบ้างแล้วล่ะ <laughs> รถวิ่งกลวยล้มนะ กลวยกลางถนน เพราะว่ามันไม่มีการควบคุมน้ำหนักเลยครับ วิ่งตามใจเลยอะไม่มีใครมาควบคุม ทำให้ถนน พังไวมากเลยครับยุบ ใครอยากจะวิ่งไงก็วิ่งนะครับ น้ำหนักเยอะแค่ไหนก็วิ่ง ถนนใหม่ๆก็พังครับดูเดี๋ยวค่อยดูกันทีเดียวแค่นั้นนะครับ เนี่ยดูรอยครับ ดูรอยยุบสิครับเนี่ย ยุบเป็นทางเลยครับเนี่ยครับ รอยขาวยุบเป็นทางหมดเลย วิ่งมาถึงหน้าอบต.แล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณนะ ครับ วันทุ่มได้ นี่อยู่ถนนครับ เป็นร่องไปเลยเนี่ย เป็นร่องลึกเลยนะนี่ ร่องลึกยาวไปเลย ยาวเป็นกิโลอะไปเรื่อยเนี่ย โอ้โห ถึงหน้าเทศบาล คุย ลึกมากเลยครับ กลางถนนลึกมากเลยครับดูดิครับลึกมากเลยมันลงไปแบบโอ้โหเป็นไม่เสมอกันเลยอะ ยุบเยอะเลย นี่เสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย ขนาดเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นรอยดูก็ได้เนี่ยรอยมันจะไม่เสมอกันเนี่ย เนี่ยยุบไปเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยดูรอยดิ รอยยุบไปเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยดูดิ เนี่ยเสมอกันที่ไหนเนี่ยมันไม่เสมอกัน เนี่ยดูดิ ยุบไปเยอะแยะเลย นี่ก็ถนน เนี่ย นะอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ปั๊ม ของอาจารย์นำเภา ปั๊มน้ำมันอาจารย์นำเภา ถนนนี่ก็ใช้มา ประมาณ ไม่น่าจะเกิน5 ปีนะแต่ว่าโอ้ก็เริ่มพังแล้วนะ พังมาเยอะเลยล่ะ แต่ ถ้ามองดูเนี่ยมัน สีไม่ก็ไม่เหมือนกันอ่ะ เพราะว่ามัน ไม่เสมอกันไง มันก็เลยดู เป็นร่องเป็นหลุมอะไรไปเรื่อย อ่ะ อันนี้ถึงหน้าวัด หน้าวัด สันติสุขอันนี้วัดสันติสุข อะไรสันติสุขาราม <laughs> สันติสุขาราม แต่ถนน เป็นหลุมไวมากเลย เนี่ย ชัดเจนเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยมันเป็นหลุมไวมากเลยดูดิ เนี่ยมองเห็นอยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยยุบลงไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย ขนาดถนนใหม่นะเนี่ย <laughs> เพิ่งทำนะเนี่ย ไม่รู้ว่าคนที่จะมาเที่ยวในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเกิดว่าเจอ ทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะๆไม่รู้อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกี่คัน <laughs> เฮ้ย ไม่ติด เขาบอกว่า ถนนน่ะ รถเหยียบ ยุบก็ไม่เป็นไร เขาบอกว่าดีทำให้ถนนแน่นดีเขาว่า แต่ฉันคิดว่า มันดีเหรอครับ กับถนนที่ทำมาใหม่ๆแทนที่จะใช้สัก10-20 ปีเนี่ย ปีเดียวพังแล้วเงี้ย วิ่งก็วิ่ง คือแทนที่มันจะใช้งานวิ่งสะดวกเนี่ยกับต้อง วิ่งลำบากเนี่ยไม่คิดว่าดีเหรอครับ ผมว่าน่าจะช่วยกันดูแลรักษานะครับถนนเนี่ย ให้มันใช้ได้นานๆหลายๆปีหน่อย จะเอางบเอาเงินที่ไหนมา ปรับปรุงนักหนา เสียดายครับเสียดายเงิน ใช้สัก10-20 ปีแล้วมาทำสักครั้งนึง อันนี้เห็น พอพังก็เอายางมะตอยมาปะ แล้วก็วิ่งวิ่งก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ถ้านึกถึงสภาพสิวิ่งที่อะไรที่มันเป็นคลื่นอ่ะที่ว่ากระโดดไปกระโดดมาอย่างเงี้ย มันจะไปดีอะไรครับ นี่ถนนนาข้าม ถนนในเทศบาลนาข้ามนะครับ หลุมบ่อเพียบ <laughs> วิ่งนี่โอ้โห เดี๋ยวเอียงซ้ายเดี๋ยวเอียงขวา รอยปะก็เพียบ ล้อมแซมกันน่าดู นี่ก็วิ่งในโลกพระจันทร์นะ <laughs> เพราะว่าไม่ ดูแล อะไรก็ปล่อยให้หลวงเขาทำไอ้ทางหลวงเขาทำไป เราใช้ยังไงก็ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นดูแล้วโอ้โหมันต้องช่วยกันดูแลครับถนนหนทาง เราใช้ถนนเราก็ต้องดูแลอยู่ดีครับ มัน แย่มากเลยครับ ขนาดถนน ใหม่ๆครับใช้มาพอ5 ปีเลย ขอวิงวอนนะครับ ทุกท่านที่ใช้ถนนสัญจรไปมาร่วมกันนะครับช่วยกันดูแล จะเหมือนว่าถนนนั้นเป็นของเรา เราจะได้เดินทางสะดวกสบายไม่เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ใครก็บอกว่าไอ้ถนนเนี่ย มันยุบ รถวิ่งยุบอะไรเนี่ยไม่เป็นไรแน่นดีรถยิ่งหนักยิ่งแน่นดี ท่านคิดว่ามันดีเหรอครับ แต่ว่าถนนเนี่ยผมดูแล้วมันใช้มาหลายปีแล้วล่ะ ก่อนที่จะมาซ่อมมันนะ มันแน่นอยู่แล้ว แล้วก็ รถที่เขามาทำถนนน่ะ เขาก็บดแล้วบดอีก หลายรอบเลยล่ะ ผมก็คิดว่ามันแน่นมากแล้วนะ แข็งแรง แข็งแรงจริงๆ แต่ท่านจะปล่อยให้มันถนนมันยุบเหรอครับ เอารถที่หนักๆมาวิ่ง โดยที่มีการควบคุมน้ำหนัก ท่านชอบวิ่งคือถนนมันใหม่อ่ะมันก็สวยอยู่แล้ว เราวิ่งก็มันก็สะดวกสบายอ่ะ มันไม่เป็นคลื่นอ่ะ วิ่งทางเรียบๆกับวิ่งทางที่มันขรุขระ ท่านชอบแบบไหนนะครับ ผมว่าช่วยกันรักษาช่วยกันดูแลดีกว่านะครับ คนที่มีรถใหญ่ๆหนักๆอ่ะก็ ผมว่าอย่าเห็นแก่ตัวมากเกินนะครับ คือว่า อย่าเอาแต่ได้อย่างเดียวคือ ถนนของคุณอ่ะ คุณไม่ดูแลคุณจะปล่อยให้มันพังเงี้ย ปีเดียวพังเลยเงี้ย คุณจะทำอย่างนั้นเหรอครับ ทำไมไม่ใช้สัก อย่างน้อยก็สัก5 ปีหรือ10 ปี คือไอ้ที่ว่าน้ำหนักมันมากเกินเนี่ย ก็หมายความว่ามันมากจริงๆนะมันอย่างทรายเนี่ยบางทีเขาให้ บรรทุกอะครึ่งรถเงี้ยแต่ท่านก็ใส่จนเต็มรถ ค่อนรถเงี้ย วิ่งไปทางไหนนี่รู้เลยเพราะว่า ยางมันจะยุบให้เห็นเลยอะ ยุบลงไปเป็นแบบ จะเป็น เซนเป็นนิ้วไปเลยนะลงเป็นหลุมให้เห็นเลยอะ ถ้าจะทำแบบนั้นเหรอ จะเอาแต่ให้มีรายได้เยอะๆบรรทุกให้เยอะที่สุดอย่างเงี้ยนะครับไม่เสียเวลาไม่เสียเที่ยวอย่างเงี้ย กับการที่ ต้องใช้ถนนที่พัง ท่านเคยไปวิ่งไอ้ที่ถนนที่มันขรุขระครับท่านรู้สึกยังไงอ่ะ การเดินทางก็ช้า วิ่งไวก็ไม่ได้ อย่างทางเรียบเนี่ยมันวิ่งไวได้ ถ้าเรา ควบคุมน้ำหนัก มันใช้ได้นานเป็น5 ปี 10 ปีเนี่ย ท่านอยากจะวิ่งแบบทางหลุมทางบ่อแบบวิ่งแบบคานไปอย่างนั้นนะครับชอบแบบนั้นแหละครับ เหมือนทางลูกรังที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อสมัยก่อนเนี่ย เขาทำให้ดีๆก็ดูแลให้ดีๆหน่อยครับ อย่าเห็นแก่ได้มันมากนะครับ เอาแต่ รวยตัวเองเงี้ย แล้วนึกถึงไอ้คนที่ใช้พวกมอเตอร์ไซค์ ลูกเมียคุณ ไปโรงเรียนลูกไปโรงเรียนเงี้ยเมียคุณไปจ่ายตลาดเงี้ยต้องไปตกหลุมตกบ่อ ล้มเนี่ย เป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยคุณไม่สงสารนะครับ สงสารลูกเมียมั้งนะครับ สำหรับโชเฟอร์ที่เป็นผู้ชายอ่ะ ถ้าโชเฟอร์เป็นผู้หญิงก็สงสารลูกสงสารผัวมั้ง <laughs> เนาะ คนเหมือนกันอยู่ในประเทศไทยเหมือนกันน่ะ ใช้รถให้มัน <laughs> ดูแลถนนหน่อยนะครับ ดูแลถนนช่วยกันดูแลถนน ให้มันใช้ได้นานๆนึกถึงเวลาปู่ย่าตายายเขาเจ็บป่วย จะไปโรงพยาบาลเนี้ย มันต้องไปให้ทันเวลา แพทย์เขาจะได้ช่วยได้ทันท่วงที ถ้าทางไม่ดีเงี้ย วิ่งไหว <laughs> ท่านคิดว่ามันจะถึงง่ายๆไหมครับโรงพยาบาลเนี่ย แล้ว พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่อยู่บนรถไอ้โรงพยาบาล